สวัสดีครับไลฟ์สิสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับเกี่ยวกับ น้ำไซรัปจากไร่แทนคุณนะครับ ซึ่ง เป็นน้ำไซรัปน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะครับ สามารถที่จะร่างกายเรานำไปดูดซึมแล้วก็ใช้งานได้ทันที โดยไม่ต้องรอให้การย่อยนะครับมาช่วยจึงดีต่อสุขภาพและก็ดื่มแล้วสดชื่น วันนี้จะเป็นเมนูแนะนำนะครับไซรัป มะนาวโซดานะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือกันเลย ก่อนอื่นครับ ต้องมีแก้วก่อนครับ อันนี้ จริงๆเนี่ยมันเป็นแก้วเป๊ก แต่เอามาทำเป็นแก้วตวงนะครับ ก็จะใช้น้ำอ้อยไซรัปจากไร่แทนคุณครับ ลงไปที่ จำนวน หนึ่งแก้วนะครับ ถ้ามีแก้วตวงก็ให้ใช้เป็นแก้วตวง แต่ถ้าไม่มีมีแก้วเป๊กแล้วก็ใช้แก้วเป๊ก หลังจากนั้นครับเตรียมแก้วมาให้เรียบร้อย เทน้ำอ้อยลงไป หนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวสด น้ำมะนาวสดนะครับ เราไม่เอาเม็ดเมล็ดมัน ถ้ามีเครื่องคั้นจะดีมากนะครับ น้ำมะนาว น้ำมะนาวใช้ในส่วนที่ตามต้องการนะครับ ถ้าชอบเปรี้ยวเยอะก็ใช้ใน สามส่วนสี่ แต่ สำหรับผมไม่ค่อยชอบเปรี้ยวเท่าไหร่ก็จะใช้แค่ ในหนึ่งส่วนสี่นะครับหนึ่งส่วนสี่เท่านั้น หลังจากนั้นครับ มะนาวเสร็จแล้วเราก็จะ ใส่เกลือลงไป นะครับ เกลือนิดนึงเพื่อที่จะไปตัดรส หลังจากนั้นเสร็จครับตามด้วยน้ำแข็ง หรือว่าน้ำก้อนนะครับ น้ำแข็งใส่ลงไปครับ น้ำแข็งใส่ลงไปเลย นะครับการันตีเย็นทุกก้อนครับถ้าไม่เย็นก็เอามาคืนได้เลยสำหรับน้ำก้อนหรือว่าน้ำแข็ง นะครับรับประกันความเย็นถ้าไม่เย็นก็เอามาคืน เสร็จแล้วครับตามด้วยนี่เลยครับ โซดานะครับเทลงไปหนึ่งขวด พอเทเสร็จแล้วนะครับ เทเสร็จแล้ว เราก็ทำการคน นะครับ คนให้ทั้งน้ำไซรัป แล้วก็น้ำโซดาน้ำมะนาว เกลือส่วนผสมที่เราใส่ลงไปให้มันเข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ น้ำ ไซรัปมะนาวโซดา อืม สดชื่นอร่อยมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับไลค์สีสวัสดีครับ บ๊ายบาย